ข้อสอบสอวนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อที่ สี่ ครับ มาอ่านโจทย์กัน ร้านค้าแห่งหนึ่งขายเมล็ดกาแฟ อาราบิก้าผสมกับโรบัสต้านะครับ เจ้าของลงทุนซื้อโรบัสต้าเนี่ยกิโลละ หนึ่งร้อย บาท อาราบิก้าเนี่ยสี่ร้อย บาท กิโลละ สี่ร้อย นะครับ เอามาผสมกันนะครับ เขาถามว่าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ จึงจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอามาผสมแล้วขายกิโลละ สองร้อย บาท นะครับ ดังนั้นเป็นอัตราส่วนเนาะ ดังนั้น โรบัสต้าผมให้เป็นตัวแปร x นะครับ อาราบิก้าผมให้เป็นตัวแปร y นะครับ คราวนี้ อัตราส่วนเนาะ ก็เป็น x ต่อ y ดังนั้นทุนก่อนนะครับ เราจะเอากำไรเราก็ต้องหาทุนก่อน ทุนนะครับ ทุนก็คือ หนึ่งร้อย x บวกกับ สี่ร้อย y ถ้าเอา x กับ y มาผสมกันใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งร้อย x บวก สี่ร้อย y ราคาขาย ราคาขายก็คือขายกิโลละ สองร้อย บาท สองร้อย บาทก็คือ สองร้อย คูณด้วย x บวก y แค่นี้ ต่อไปเราอยากรู้กำไร กำไรก็คือ ราคาขายลบด้วยราคาทุนใช่ไหมครับ ก็จะได้กำไร ดังนั้นราคาขายของเราก็คือ สองร้อย x บวก y ลบด้วย ราคาทุน ทุนใส่ หนึ่งร้อย x บวก สี่ร้อย y นะครับ อ่ะ เราก็ จัดรูปมานิดนึง ก็ สองร้อย คูณเข้าเนาะ สองร้อย x บวก สองร้อย y ลบ หนึ่งร้อย x บวก สี่ร้อย y ใช่ไหมครับ สองร้อย x ลบ หนึ่งร้อย x เหลือ หนึ่งร้อย x นะครับ สองร้อย y โอ้ ผม ผมผิด ผมผิด นะครับ ตรงนี้เราต้องมีวงเล็บด้วยนะครับ ดังนั้นข้างในนี้ก็จะกลายเป็น ลบนะครับ สองร้อย ลบ สี่ร้อย กลายเป็นลบ สองร้อย y นี่คือกำไร นะครับ คราวนี้เขาอยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ กำไรส่วนด้วยทุนเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอากำไรหารด้วยทุน มันจะต้องเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรหารด้วยทุน กำไรก็คือ หนึ่งร้อย x ลบ สองร้อย y ส่วนด้วย ทุนก็คือ หนึ่งร้อย x บวก สี่ร้อย y จะต้องเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สอง ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย โอเค ต่อไปเราก็แก้สมการนิดนึงนะครับ จัดรูปมันหน่อยหน่อยนึง ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ผมก็จะตัดตัดเป็น หนึ่งส่วนห้า เนาะ เหลือ หนึ่งส่วนห้า เนาะ เอา ห้า ขึ้นมาคูณนะครับ อันนี้ขึ้นมาคูณไขว้ไป นะครับ ห้า ก็จะกลายเป็น ห้า คูณ หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย x ลบ ห้า คูณ สองร้อย เป็น หนึ่งพัน y ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย x บวก สี่ร้อย y จัดรูปให้มันเป็นอัตราส่วน x ต่อ y ใช่ไหมครับ ไหนรวมได้รวม ย้ายไปเป็น สี่ร้อย x ย้ายมา กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย y เราอยากได้ x ส่วน y ใช่ไหมครับ x ส่วน y ปั๊บปั๊บก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย หารด้วย สี่ร้อย มันก็คืออัตราส่วน เจ็ดต่อสอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้อัตราส่วนทั้งหมด เจ็ดต่อสอง x ต่อ y เท่ากับ เจ็ดต่อสอง เรียบร้อยครับ